สวัสดีครับ มีเงินร้อยเงินล้านมีบ้านหรู หรือมีบ้านเท่ารังหนูพออยู่ได้ ที่สำคัญมันเป็นสุขหรือทุกข์ใจ ให้ถามไถ่ว่าอย่างไรใจคนครอง บ้านรังหนูอยู่สบายใจกายสุข บ้านสุดหรูอยู่กับทุกข์จะไหวไหม เพื่อหน้าตาก็จำยอมอยู่ต่อไป ทั้งทั้งที่ทุกข์ภายในใจเสื่อมโทรม เป็นคนงานขายแรงงานค่าเงินน้อย นับหลักร้อยน้อยนักแม้หักโหม แต่ชีวิตถูกชอบไม่คลามโคลม จะรอบคอบปลอบประโลมด้วยไมตรี มีฐานะตำแหน่งมีอำนาจ มีทรัพย์สินมีค่าทาสเป็นเศรษฐี แล้วความสุขทั้งกายใจไม่เห็นมี มีแต่ทุกข์ไม่เห็นมีสุขแท้จริง บุพกรรมทำไว้ได้ส่งผล ให้ชดใช้กับทำตนในทุกสิ่ง กฎแห่งกรรมคือกำหนดที่แท้จริง จะวนวิ่งเวียนว่ายไล่บัญชี จะเล็กใหญ่สูงต่ำดำหรือขาว ถ้ารู้จักมองยาวๆอย่างถ้วนถี่ จะตั้งใจใฝ่กระทำแต่ความดี จนหรือมีก็เท่านั้นมันชั่วคราวครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ สุขได้เพราะปล่อยวาง สุขได้เพราะการให้ สุขได้เพราะมีเพื่อนดี สุขได้เพราะคู่ครองดี แต่อย่าลืมสุขสุดท้าย สุขได้ต้องเพราะสุขภาพดีนะครับ